สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าที่จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ยังอยู่ที่ Royal Guest House อยู่ อยู่ริมสระว่ายน้ำ นี่เมื่อวานก็ไปเล่นสระว่ายน้ำหนาวหนาว ตื่นขึ้นมาแล้วค่ะ กับสภาพที่ย่ำแย่มากเพราะเมื่อคืนเมาจริงๆ กินไปแค่กลมเดียวก็เมามาก เพราะว่า ไม่ค่อยได้กินเหล้านานแล้วอะเนาะ ก็ ไปกินข้าว เอาไปกินเหล้าเมื่อคืน อ้อย ก็โอเคค่ะ ที่เที่ยวที่เชียงใหม่โอเคอยู่ เพื่อนก็ไปตำนานโฟกแล้วก็ตามด้วยมันดาเลย์กลับมา เพราะว่ามันดาเลย์อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมเลย นะคะ ก็เมาท่วมกันทุกแม่ โอเคสนุกดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสจะมาเที่ยวใหม่ อยากไปเที่ยวจีนสตาร์แต่ไม่ได้ไป เพราะเพื่อนแนะนำว่าจีนสตาร์ก็โอเค สนุกดีนะคะอะไรอย่างเงี้ย อยากไปก็แบลดี ก็อยากไปเที่ยวอะค่ะ ฮะวันนี้ก็ตื่นสายเขาลงมากันหมดแล้วอีพังพวยเพิ่งจะลงมา หอย ไม่มีแบบว่า หมด feel แล้วค่ะวันนี้อ้าวเนาะ วันนี้ไปทำบุญจะได้ลงรถรถกับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ง่วงนอนจังเลยอ่ะ แต่ก็เนาะทำบุญก็นิดนึงละกัน ค่ะแล้วยังไงเดี๋ยวถ่ายคลิปต่อไปที่วัดต่อไปนะคะจะไปดูวัดต่อไปก็คือวัดไม่แน่จะเป็นวัดเจ็ดยอดก่อนหรือว่าอาจจะเป็นวัดพระสิงห์ก่อนเพราะว่า พี่เป้จะต้องไปไหว้ที่วัดพระสิงห์แล้วก็ พี่ทีไปต้องไปไหว้ที่วัดเจ็ดยอดแล้วก็ต่อด้วยพระพระธาตุช่อแฮที่สุดท้ายนะคะจังหวัดแพร่ นะคะดิฉันก็จะแวะลงที่บ้านเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะได้แวะที่จังหวัดไหน โอเคถ้าไงเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวถ่ายที่บ้านให้ดูนะคะ แล้วแบล มีใครอยากดูหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็จะถ่ายกันแหละโอเคบ๊ายบาย